หกสิบเก้า วินาทีกับ Hospitality Thailand
WaveBrake หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าถังบีบม็อบ ด้วยรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์และโครงสร้างภายในที่มาพร้อมกับแผ่นกั้นแบบขึ้นรูป เพื่อช่วยลดการกระเซ็นของน้ำได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับถังบีบม็อบแบบทั่วไป ผ่านการทดสอบมาแล้วว่าคันโยกสามารถใช้งานได้มากถึง สองแสน ครั้ง ที่พิเศษไปกว่านั้น ทาง Rubbermaid ยังได้มีการพัฒนาเพิ่มก๊อกระบายน้ำทิ้ง และที่ยกเท ออกแบบมาเพื่อช่วยทุ่นแรงทำให้สะดวกสบายเวลาทำความสะอาด มีดีไซน์ที่ง่ายต่อการใช้งาน ที่สำคัญมีความแข็งแรงและทนทานสูง และยังมีอุปกรณ์เสริมคือถังแยกน้ำเสีย เรามีหลากสีหลายไซส์ให้คุณเลือกตามความต้องการ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ